สวัสดีค่ะ อ้อย ชาแนลเนาะค่ะเนาะ เฮากะมาถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนอีสาน แต่ว่าสมัยนี้ใช้รถเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ บ่เกี่ยวเอาแล้ว นานแล้ว ฮ้อนแดดว่าซั่น ข้าวน่ะติดพายุบัวลอย เม็ดข้าวก็จนงอกพู้นน่ะ ไฮ่ใหญ่หม้องหั้นนั่นเกี่ยวไป เกี่ยวหวิดบัวลอยได้สามมื้อ บาดทีนี้ฝนบัวลอยมาตั้งว่าหลายมื้อ บ่สามารถเกี่ยวได้ ข้าวจนงอก เลยมาเกี่ยวรอบสองค่ะ หาก็ได้สองไร่สองงาน เออสามงานแล้วแล้วหั้นกำลังสิไป ส่วนนั่นหั้นสิมีอยู่ห้าไร่ ห้างาน ออกจากห้างานแล้วสิเอาข้าวไปเทแล้วก็สิมาสามงานนี้นะคะ รอบรอบบริเวณก็สิเป็นป่ายาง เราเฮ็ดนาอยู่ประมาณหกไร่แปดไร่นี่ล่ะ นาทุ่งนี้เนี่ยโพนหลายมีแต่โพนนี่พี่น้อง หนึ่งโพนสองโพนสามโพนฝากไปหั่น เลื่อนภาพช้าๆเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้มีอีกเด้พี่น้อง โพน สี่โพน บ่แล้วจ้ะบ่แล้ว บ่แล้ว ห้าโพนอยู่ในคอกงัวจ้ะ วิถีชีวิตของคนอีสานครบวงจรเลยค่ะต้นนี้ต้นบักค้อ ค้อดกดก ยายขายให้หลานเล่าไปขายเขาได้เงินสองหมื่นพุ่นพี่น้อง ขายบักค้อถุงละยี่สิบบาทยายขายให้เขาเขาซื้อนำยายนี่ต้นนี่สองร้อยบาทหนึ่ง เขาขายได้สองหมื่น มักค้ออีสานบ้านนอกเฮานี่ล่ะจ้ะ อันนี้คอกงัวแล้วก็นอนเฝ้างัวอยู่ไร่อยู่นา นอนเฝ้างัวเลี้ยงงัวสองสามงานนี่ไว้ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าบ่บ่เฮ็ดนา เอาไว้ถ้าให้งัวกิน ยามฉุกเฉินก็ได้เกี่ยวหญ้าตัวนี้ให้งัว เนาะจ้ะ แล้วก็เกี่ยวข้าว อันนี้ต้น ต้นอิหยังก็ฮึพี่น้องต้นหญ้านี่ ข้อยก็จื่อชื่อบ่ได้สมัยแต่กี้นี่อีแม่พาหลกออกจากข้าว พาหลกออกจากข้าว อืม ร้อนก็ร้อน ร้อนร้อนอยู่เดะบ่แดดแต่ว่าอ้าว ฝนก็สิมาแล้วล่ะเกี่ยวแล้วจั่งค่อยมาเด้อฝนเอ้ย ให้เกี่ยวข้าวออกก่อน ข้าวก็งามอยู่เดะ ข้าวก็งามอยู่ เป็นห่วงอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่เดะ เนาะ ฮวงข้าว เอารถมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ ฮวงก็งามอยู่ ไร่นี่งามนี่ ข้าวก็ล้มน้ำเต็มอยู่นี่ น้ำเต็มไร่นาอยู่ รถเกี่ยวข้าววุ่นๆอยู่ งามอยู่ดอก เม็ดข้าวก็งามงาม มีทั้งหญ้าทั้งข้าว ผสมกันไป งามอยู่ ข้าวปีนี้ ไคเติบอยู่ ข้าวปีนี้ไคเติบอยู่ อืม โอ้ พานั่งเบิ่งพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คันแม่นสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเกี่ยวมือจั่งใดเฮาสิแล้วง่าย น้ำก็หลายหลาย ข้าวดอ เดี๋ยวนี้ก็เดือนตุลา เดือนตุลาแล้วมื้อนี้วันที่สอง เอ้อวันที่หนึ่ง เดือนตุลาเด้พี่น้องน้ำยังเต็ม มึงดูน้ำยังเต็มอยู่ แม่ก็เอาปลาขอนทั้งตัวเนาะ มีข้าวปลูกหว่านนาปัง โอ้ยสำบายใจแล้ว บ่มีข้าวปลูกหว่านนาปังนี่คิดยากหลาย คิดยากหลายเดะ ได้ยืมข้าวปลูกเขาเจ้า ปีนี้บ่ได้ยืมดอกจ้า สวัสดีนะคะพี่น้อง อ้อย ชาแนลค่ะ อ้อย ชาแนล ข้าวงามเด้ ข้าว ข้าวปีนี้ ฮวงงามเดะ อีแม่ซื้อพันธุ์มา ซื้อพันธุ์มา งามอยู่ งามอยู่ งามเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ โอ้ ท้องทุ่งนาของเรา ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเด้อจ้า ฮ้อน พู้นน่ะ พ่อออด ชาแนลของเราก็มา กับคุณวงเดือน มนชาแนล แม่อ้อย ชาแนลก็สิกำลังสิเปิดช่องอีกเด้อค่ะพี่น้อง เปิดอีกจักช่อง ขอแรงสนับสนุนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอแรงสนับสนุนแหน่เด้อ ข้าวดอของเราปีนี้หาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งรถเกี่ยวข้าวอยู่พู้น วุ่นวุ่นอยู่พู้น อืม วุ่นวุ่นเกี่ยวข้าว เบิ่นเบิ่น คันแท้เฮาก็ปลูกหญ้าเด้คันพุ่นต่อคันนี้เพิ่นบ่ปลูก คันนั้นปลูกอยู่พุ่น พ่อใหญ่ออด ชาแนล พี่น้อง เอาข่อย เป็น ยูทูบเบอร์ ยืนเว้าบับบับอยู่เก่งคักๆผู้เฒ่าซุมื้อนี้ก็เฮ็ด หาเงินเนาะค่ะเนาะหาเงินสร้างรายได้ว่าแต่เลี้ยงชีพเจ้าของหั่นละ งามคักๆเขา เหลืองสุกคักแล้วบัวลอยมาพาก็เลยบ่ได้เกี่ยว เขาก็มุนอุ้ยปุ้ยซั่นตัวบาดนี้ งัวก็ออกคอกมากินข้าว งัวออกคอกมากินข้าว นี่ข้าวงอกหมดพี่น้องมึงดู คำว่างอกนี่หมายถึงมัน มันแก่จัด แก่แห้ง เขาพ่อเกี่ยวแล้วบ่ได้เกี่ยวค่าตะฝนตะฝน เนี่ยก็อึมครึมอยู่ก็สิตกแล้วบ่ตกแล้วแต่ว่าขอให้เกี่ยวข้าวแล้วก่อนเด้อ นี่ ขอให้เกี่ยวข้าวแล้วก่อนเด้อจังตกเด้อพี่น้องเด้อ อ้อยอ้อยก็สิ ไปหยอดน้ำกรดจักคราวก่อนพี่น้องท่านได้หยอดน้ำกรดอยู่ น้ำกรดกับท่านได้หยอด หยอดน้ำกรดบ่ทันให้แล้ว มาเบอะซองเบิ่งน้องเกี่ยวข้าวให้ สวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ อ้อย ชาแนล ในเด้อค่ะพี่น้อง เสียงรถเกี่ยวข้าววุ่นๆอยู่จ้า ขอบคุณนะคะ